สวัสดีครับผม ไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ก็มาเปิดหมาย หมายเดิมนะครับผมมาซ้ำหมายเดิมว่า จะมีตัว ปลากี่ชนิดครับผม <laughs> ผมได้แค่สองสามชนิดเอง ก็ ตรงนี้ก็เป็นหมาย ซอยเก้าศรีมหาโพธิ์นะครับผม ที่เคยมาทำคลิปไว้ครับผม ก็มาลองซ้ำดูครับ เผื่อจะมีแต้ม เป็นปลาชนิดอื่นเพิ่มขึ้นมาครับผม ก็ตามลุ้นตามเชียร์เลยครับผมผมปั้นเหยื่อไปแล้วครับวันนี้ลงเบ็ดหกคันครับผม ครับ ครับผมก็ตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับผม เป็นประมาณนี้ครับผม หมาย ครับ ก็เมื่อกี้ก็จะมีคนมาลองลง กลางมองครับผมก็อยู่นี่ครับ เพิ่งมาถึงหลังผมเมื่อกี้นะครับผมแต่ก็ก็มาลง ครับผม ไม่อยู่ เอาละครับผม แต้มแรกครับ แต้มแรกจะเป็นปลานิลครับผม เอาละครับผม ปลานิลไซส์สวยครับ ครับผม แต้มแรกมาแล้วไงก็เอาไว้ก่อน ไม่อยู่ ปลานิลครับผม อันแรกหลุดครับ <laughs> เมื่อกี้ เลยมาเอาอีกคันกินพร้อมกัน มาแล้วครับผม ดูปลาอะไร โอ้ปลานิลครับผม มาแล้วครับผมเกาะหลัง <laughs> ปลานิลครับผม ครับผมก็ลำเดิมก็พายวนกลับมาแล้วครับผม ไม่ลากเบ็ดไปเลยครับผม ไม่รู้ว่า เป็นเพราะอะไร ครับ วนไปวนมานะครับ ไม่อยู่อีก ก็อยู่ ปลานิลปลานิล โอ้ไซส์สวยครับ นิลอีกแล้วครับผมปลานิลไซส์สวยอะ น่าจะอยู่ครับผม <laughs> ปลานิลครับถ้าลอย มาอย่างนี้ปลานิล ลอยน้ำมาเลยตัวเล็ก มันเป็นไซส์แดดเดียวฮะถ้าส่วนใหญ่ แต่ไซส์สวยขึ้นเยอะฮะ นี่ครับผมปลานิลครับ น่าจะนิลอีกนะครับผมเพราะผมใช้เหยื่อปลานิลเนี่ย นิลจริงด้วย <laughs> โอเคไซส์สวยขึ้นครับ นี่ครับผม ไซส์สวยขึ้น มาแล้วครับผม นิลอีกแน่เลยครับ อยู่อยู่ปลานิลครับปลานิล ปลานิลครับถ้าลอยมาเหนือผิวน้ำ เพราะผมใช้เหยื่อปลานิลครับผม สูตรเดิมยังไม่ได้ผสมลงครับเพราะว่าเมื่อกี้มีเรือมากวนเลยไม่กล้าผสมลง ครับผม โอ้หลุดอีกแล้วมั้ง อ๋อยังอยู่ ยังอยู่ครับ ฟึบ มันนิ่งอีกแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะลองผสมสูตรอีกสูตรหนึ่งลงนะฮะ ครับผม อยู่แล้วครับผม ปลานิลฮะตอนนี้ เดี๋ยวจะลองยังไม่มีเวลาผสมเหยื่อตัวใหม่เลย เอาปลานิลไปก่อน เพราะว่ายายแกอยาก ได้ปลานิล <laughs> เลยมาจัดให้ครับ ครับผม
Okay.
สวยๆครับ แดดเดียว ครับผม ปลาอะไร ปลานิลหรือเปล่า ปลานิลครับผม ครับผม มาอีกแล้วครับผมตั้มสวยๆครับผม ตั้งนานแล้วนี่ ปลานิลสองตัวเลย <laughs> เออแพ็คคู่ ครับผมไซส์สวยทั้งคู่เลยครับผม แพ็คคู่ครับ <laughs> แพ็คคู่ครับผม โอ้ เอาละครับผม ปลานิลหรือเปล่า ปลานิลครับผมถ้าลอยมาอย่างนี้ <laughs> สวยๆครับผม ขึ้นมา <laughs> ใครจะถึงนางฟ้าแล้วครับผม <laughs> ครับผม อยู่ อันนี้ก็อยู่แล้วเนี่ย อันที่สองเนี่ย ครับผม เหยื่อยังไม่แตกดีเลย ครับผม
นะครับ อยู่นะครับปลา นิล ใส่สวยๆมาแล้ว ลุ้นครับ อยู่ไม่อยู่เนาะ อ่ะอยู่นะครับ ปลานิลครับ อยู่ไม่อยู่มาดูกัน ปลานิล ใส่สวย
ครับผม สวยๆครับผม
โช
ครับผมสายวันครับผม
ลงอันที่หนึ่งดู
สวยๆครับผม สวยๆครับ ครับผมสวยๆครับ มาแล้วครับผม สวยๆครับผม เมื่อกี้ไม่หมดเอาไปชาร์จอยู่นะฮะเสียงอัด
พูดหลัง
ครับผม สวยๆครับผม ปลานิล ดึงแรงมากเลย อยู่ไหมเนี่ย โอ้ไซส์สวยเลยมั้ง สวยมากเลย <laughs> นางฟ้า นางฟ้ามาแล้วครับผม ตามหาจนเจอครับผม ไซส์นางฟ้าครับผม อยู่เปล่า <laughs> ไม่น่าอยู่ ช้าไป เพราะปลานิลช้าไม่ได้ อ๋ออยู่อยู่ ตัวเล็กครับ ลูกนางฟ้ามาแล้วครับผม <laughs> ลูกนางฟ้าตามแม่มาแล้วครับผมเป็นเวลาบ่ายโมง อ่าฝนก็ตั้งเขามาแล้วครับผม ตั้งเขามืดเลยครับผม ผมว่าผมไม่รอดแน่ครับ เมื่อกี้ก็ เป็นเม็ดฝนหยดลงมาแล้วครับผม ก็อุปสรรคเยอะครับวันนี้ เมื่อเช้าน้าตกปลาก็ไอ้น้าลงข่ายลงมองก็มาขอลงหน้าเนี่ยครับ หน้าหน้าเบ็ดผมเลย <laughs> ก็ให้เขาลงไป พอลงไปปั๊บก็ไปกลางอยู่ตรงหน้านี้นะครับ ก็เลย รอแก ยังยังดีที่มีน้าเจ้าถิ่นฮะขี่รถมอเตอร์ไซค์มาว่าแกแล้วแกก็ออกไปไกลๆ กลับไปกลับมา <laughs> สองทางนี้แล้วแกก็กลับบ้านเลยครับผม ก็โอเคมาดู แต้มกันเลยครับผม วันนี้เล่นปลานิลครับผม ยายก็อยากกินปลานิลมีไซส์นางฟ้ามาตัวหนึ่ง เวลาน้อยครับวันนี้ ก็อยู่ประมาณอ่าสี่สิบตัวครับผมแต่ตัวมันเล็ก กระชังใหญ่ ครับผมประมาณสี่สิบตัวฮะ น้ำก็ลดลงเยอะครับผมที่นี่ ไม่เหมือนมาครั้งที่แล้วมาครั้งที่แล้วก็ ไม่ไม่ลดฮะน้ำ น้ำเยอะกว่านี้ครับ ครับผม บรรยากาศก็ร่มรื่นครับวันนี้ผมก็อยู่ใต้ต้นช้ำฉาเนี่ยต้นช้ำฉาหรือต้นอะไรเนี่ย กำกูหรือช้ำฉานี่แหละครับผม ก็บรรยากาศก็ ร่มรื่นครับหมายเดิมผมครับมาประจำก็ตรงนี้นะครับถ้ามีคนมาก่อนก็ผมจะเข้าไปข้างในครับ ก็จะมีสองที่ที่ตกได้ครับ เพราะปกติเมื่อเช้าก็ปลาขึ้น ก็เป็นยีสกปลา ตะพิปลานิลปลายีสกเนี่ยครับขึ้น เยอะเลยครับพอ ตะข่ายลงเท่านั้นไม่เห็นผุดเลย <laughs> แต่ก็ยังดีฮะยังได้แต้มมา ได้มาเรื่อยๆครับ อ๋อก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งปิ๊งๆเลยนะครับผม เพื่อจะได้ชมคลิปผมก่อนใครครับผม คลิปนี้ก็อุปสรรคเยอะไปหน่อย <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับต้องขอขอบคุณท่านนะอ่าที่ มันเนี่ยอ่าคนกลางมองให้ผมตอนเช้านี่ ถ้าดูอยู่ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ <laughs> ที่มาเตือนเขาให้ออกออกไปกลางไกลๆผมหน่อย ครับ ก็เป็นเป็นสิ่งที่ดีครับก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันครับผม เราต่างคนต่างหากินครับ <laughs> ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ มากดไลค์กดแชร์กด subscribe อ่าหรือคอมเมนต์ดีๆตลอดเวลา ทุกคลิปเลยครับผมก็เป็นกำลังใจดีๆให้ผมสู้ต่อไปครับผม ก็ ขอจบด้วยบรรยากาศดีๆแล้วก็ ร่มรื่นที่นี่ครับผม ซอยศรีมหาโพธิ์ซอยเก้าครับผม ครับผมสวัสดีครับผม